หิมะยังคงโปรยปลายลงมาจากฟ้ายามสนธยา ปกคลุมทิวทัศน์ทุกหนแห่งให้ขาวโพลน ในความเงียบสงบ เสียงเรียกของวินเซนต์ดังขึ้นด้วยความกังวล แต่แล้วก็ถูกลมหนาวกลืนหายไปอย่างรวดเร็ว ชิโรเน่ ชิโรเน่ ลูกอยู่ไหน บ้านเรือนในหมู่บ้านสงบนิ่งอยู่ใต้หิมะหนาหนัก ทางเดินเกือบจะเลือนหายไปแล้ว เมื่อไม่ได้รับคำตอบ วินเซนต์ก็กลับมาที่บ้าน ลมหายใจพวยพุ่งเป็นควันขาวในอากาศที่หนาวเหน็บ หิมะหนายังคงเกาะอยู่บนเส้นผมและปกคอเสื้อขนสัตว์ของเขา สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนกับความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากเตาผิง ซึ่งโอลิน่านั่งอยู่ โอลิน่าเงยหน้าขึ้นจากไม้ knitting ที่อยู่ในมือ แววตาแสดงออกถึงความกระวนกระวายใจเล็กน้อย เธอกล่าวว่าชิโรเน่ไปที่ป่าไม้แล้วค่ะพี่ เขาบอกว่าจะไปเอาฟืน สีหน้าของวินเซนต์เปลี่ยนไปทันที ความตื่นตระหนกปรากฏชัดในน้ำเสียง อะไรนะ หิมะยังตกอยู่เลย
ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นภายในบ้าน คำถามของโอลีนาที่เจือไปด้วยความกังวลดังขึ้นว่า แล้วเขาออกไปตัดฟืนหรือเปล่า วินเซนต์เงียบไป ใบหน้าคมคายของเขาเคร่งขรึมขึ้น เกล็ดหิมะที่ยังคงติดอยู่บนคอเสื้อขนสัตว์ของเขา เป็นเครื่องยืนยันถึงความหนาวเหน็บข้างนอกนั้น เขากำหนังสือในมือแน่น สายตาแน่วแน่ ฉันจะไปตามหาเขาเอง โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย เขาก็หันหลังและก้าวออกไป รองเท้าบูทของเขาจมลึกในหิมะหนา สร้างเสียงกรอบแกรบหนักๆในความเงียบสงัดยามค่ำคืน การก้าวเท้าในหิมะเย็นเยียบนั้น กระตุ้นความทรงจำบางอย่างขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจทำให้หัวใจเขาบีบรัด วินเซนต์คิดในใจ เสียงภายในจิตใจสะท้อนความกลัวเก่าๆที่ฝังลึก ในฤดูใบไม้ผลิตอนที่ฉันพาชิโรเนตไปเมืองเป็นครั้งแรก ฉันเกือบจะทำลูกหาย เด็กน้อยเพียงแค่บอกว่าเขาหลงทาง แต่ความทรงจำนั้นหยุดลงที่ภาพเขากำลังคุกเข่า กอดร่างเล็กๆของชิโรเนะท่ามกลางตลาดที่พลุกพล่าน ใบหน้าของวินเซนต์ในตอนนั้นฉายแววของความตื่นตระหนกสุดขีด ผสมกับความโล่งใจที่ไม่อาจบรรยายได้ แขนของเขากอดรัดลูกชายแน่น ราวกับกลัวว่าเพียงแค่เผลอไปสักนิด เด็กชายก็จะหายไปในอากาศธาตุอีกครั้ง
วินเซนต์จมดิ่งในความทรงจำขณะที่ชิโรเน่โผเข้ากอดเขาด้วยสีหน้าหวาดกลัวสุดขีด ภาพเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันสู่ป่าฤดูหนาวอันหนาวเหน็บ จมดิ่งอยู่ในม่านหมอกจางๆ หิมะโปรยปรายเบาๆ ปกคลุมกิ่งไม้ที่แห้งกรังและเปลือยเปล่าเป็นชั้นบางๆ ท่ามกลางป่าอันเงียบสงบ ต้นไม้โบราณขนาดมหึมายืนตระหง่าน ลำต้นที่ขรุขระมีรอยฟันลึก ราวกับแผลเป็นที่ไม่เคยจางหาย ใต้ต้นไม้นั้น ท่ามกลางความว่างเปล่าสีขาวและความโดดเดี่ยว คือเงาด้านหลังของชิโรเน่ยืนอยู่เพียงลำพัง มือจับขวานแน่น
ไอแห้งๆ พุ่งออกมาจากหน้าอก ร่างกายของชิโรเนสสั่นสะท้านในอากาศหนาวเย็นยามค่ำคืน เขายืนอยู่บนหน้าผาสูง เหงื่อผุดพรายที่ขมับ จมดิ่งสู่ห้วงความคิด หวนรำลึกถึงเหตุการณ์ที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจ ความทรงจำไหลบ่าเข้ามาดุจพายุ การระเบิดของพลังเวทมนต์สีม่วงขนาดมหึมาได้ปะทุขึ้น พลังของมันเหวี่ยงทุกคนกระเด็นล้ม เหงื่อผุดพรายบนหน้าผาก ชิโรเนะก้มหน้า สองตาหลับพริ้ม มุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่เป้าหมายเดียว ดวงตาของชิโรเนะเบิกโพลงกระทันหัน บัดนี้ไม่ใช่สีน้ำเงินปกติอีกต่อไป แต่กลับเรืองรองด้วยสีครามลึกลับ เต็มไปด้วยความประหลาดใจและไม่น่าเชื่อ เขาหอบหายใจ พยายามสูดอากาศเข้าปอด ในขณะที่เหงื่อไหลเป็นทางบนแก้ม แต่ฉันเข้าไปในอาณาจักรวิญญาณได้ เขากระซิบ เสียงสั่นเทาด้วยความตื่นเต้นและอ่อนเพลีย ทันใดนั้น โลกโดยรอบเขาก็เปลี่ยนไป ชิโรเนะพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางป่าที่ไม่จริง ต้นไม้ที่เปลือยเปล่า ซึ่งก่อตัวขึ้นจากเส้นพลังงานสีน้ำเงินเรืองแสง ทอดยาวขึ้นสู่ท้องฟ้าอันลึกลับ
ณใจกลางของห้วงอวกาศอันแปลกประหลาดนี้ ต้นไม้ขนาดยักษ์ที่ประกอบจากพลังงานบริสุทธิ์กำลังส่องแสงเจิดจ้า ทันใดนั้น ความตระหนักรู้หนึ่งก็พลันวาบขึ้นในจิตใจของชิโรเน่ ถ้าฉันอยู่ในมิติดวงวิญญาณ ฉันสัมผัสทุกสิ่งได้ เขารับรู้ด้วยความประหลาดใจ สัมผัส รูปร่าง กลิ่นหอม ฉันรู้สึกถึงทุกรายละเอียดของต้นไม้นี้ได้อย่างสมบูรณ์ในชั่วขณะเดียวกัน แต่แล้วท่ามกลางกระแสพลังงาน ร่างเงาอีกร่างก็ปรากฏขึ้นอย่างไม่คาดคิด ร่างมนุษย์ที่ก่อร่างจากแสงบริสุทธิ์เช่นกัน ชิโรเนะตะลึงงัน คำถามหนึ่งผุดขึ้นในใจ นี่มันอะไรกัน เขากำมือแน่นขึ้น นิ้วมือจิกกดลงบนเนื้อไม้ ฉันอธิบายไม่ได้ แต่ฉันรู้สึกได้
ชิโรเนะรวบรวมพละกำลังทั้งหมด หมุนตัวสร้างโมเมนตัม กระแสพลังงานสีน้ำเงินเรืองรอง โอบล้อมร่างกายและรวมตัวกันบนขวานยักษ์ พร้อมเสียงคำรามที่อัดอั้น เขาเหวี่ยงขวานลงมาอย่างแรง พุ่งตรงไปยังเป้าหมายเบื้องหน้า เสียงตูมดังกึกก้องไปทั่วฟ้าดิน คมขวานปะทะเข้าอย่างรุนแรง ปลดปล่อยคลื่นกระแทกพลังงานมหาศาล
ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวด้วยพลังอันมหาศาล ชิโรเนะได้ผ่าโคนต้นไม้ยักษ์ตรงหน้าออกเป็นสองท่อน เศษน้ำแข็งและเสี้ยนไม้กระจัดกระจายไปในอากาศ สะท้อนพลังงานสีน้ำเงินครามลึกลับที่พวยพุ่งออกมาจากรอยร้าว เขายืนอยู่ตรงนั้น มือทั้งสองข้างยังคงกำด้ามขวานแน่น ลมหายใจพ่นควันจางๆ ออกมาในความหนาวเย็นยะเยือก แม้ว่าฉันจะล้มต้นไม้ได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ชิโรเนะคิดในใจ แต่ความสนใจของเขาไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จทางกายภาพที่เพิ่งเกิดขึ้น ดวงตาสีน้ำเงินเข้มของชิโรเนะเบิกกว้าง เปล่งประกายด้วยความประหลาดใจอย่างที่สุด เหงื่อเม็ดหนึ่งไหลลงมาตามขมับ แต่บนริมฝีปากของเขากลับปรากฏรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหลงใหลและตื่นเต้น คำเดียวดังก้องกังวาน ครอบงำจิตใจของเขาในขณะนี้ เวทมนต์
ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ต้นหนึ่งในป่าที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลน วินเซนต์นิ่งงัน ดวงตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจกับภาพที่เพิ่งเกิดขึ้น ฉันเพิ่งเห็นอะไรไปนะ นั่นมันโลกกิก ในขณะเดียวกันที่ระยะไกลออกไป ชิโรเนะยืนนิ่งอยู่ข้างต้นไม้ที่เพิ่งถูกโค่นล้ม เด็กชายก้มลงมองรอยตัดที่เรียบร้อยอย่างตั้งใจ ใบหน้าของเขาดูสงบนิ่งและมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ราวกับไม่รู้ตัวเลยว่า พ่อของเขากำลังตกตะลึงอยู่ในบริเวณนั้น
เหงื่อผุดพรายบนขมับ ชิโรเนะหอบหายใจ ดวงตาสีฟ้าครามจับจ้องผลงานเบื้องหน้าแน่นหนา หลังจากความล้มเหลวนับร้อยครั้ง ในที่สุดเขาก็ทำได้ รอยกรีบนพื้นผิวเรียบเนียนและส่องประกายระยิบระยับ ราวกับเวทมนต์ ในวันนั้น วินเซนต์เฝ้ามองทุกสิ่งอย่างเงียบงัน ดวงตาของนายพรานผู้กรำศึกมาอย่างโชกโชน พลันเอ่อคลอด้วยน้ำตา ความประหลาดใจอย่างที่สุดผสมผสานกับความภาคภูมิใจเอ่อท้นอยู่ในใจเขา มือที่กร้านของวินเซนต์กำแน่นขึ้น ก่อนจะกดลงบนปกหนังสือหนาเตอะสีแดงเข้มอย่างเด็ดขาด เขาบอกกับตัวเองว่าไม่ได้ต้องการความสำเร็จที่มาจากโชค แต่สิ่งที่เขาต้องการคือรากฐานความรู้ที่แข็งแกร่ง
ทิวเขาที่สลับซับซ้อน ขาวโพลนไปด้วยหิมะอันเยือกเย็น ท่ามกลางทิวทัศน์อันกว้างใหญ่ไพศาลนั้น คำมั่นสัญญาอันเงียบงันและแน่วแน่ ได้ก้องกังวานอยู่ในห้วงความคิดของชิโรเนะ เขาพร่ำบอกกับตัวเองว่า พรุ่งนี้และมะรืนนี้ ฉันจะทำสิ่งนี้ซ้ำไปไม่หยุดหย่อน เพียงเพื่อโอกาสหนึ่งที่อาจจะมาถึงในอนาคตวันใดวันหนึ่ง
3 ปีได้ผ่านพ้นไปแล้ว ใต้ท้องฟ้ายามอาทิตย์อัสดงที่อบอุ่น ใบเมเปิลสีแดงฉานปลิวไหวเอื่อยๆ ตามสายลมหนาวเหน็บยามเมมหมัน ชิโรเนะนั่งนิ่งบนตอไม้ใหญ่ แผ่นหลังของเขามั่นคง ทว่ากลับแฝงไว้ด้วยความครุ่นคิดและโดดเดี่ยว ดูเหมือนเขาจะนั่งอยู่ที่นั่นมานานแล้ว จมดิ่งลงสู่ห้วงความคิดอันลึกซึ้งของตนเอง ทันใดนั้นเขาก็ลุกพรวดขึ้น โดยที่มือถือขวานคมกริบอยู่
ในใจของเขามีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน เป็นหลักการสำคัญประการหนึ่งว่า เจ้ามองไม่เห็นมันด้วยตาเปล่า แต่ต้องใช้ความรู้สึก ทันทีที่ความคิดนั้นสิ้นสุดลง ร่างกายของชิโรเนะก็พลันตึงเครียดขึ้นมา ในตาสีฟ้าของเขาเบิกกว้าง ฉายแววความมุ่งมั่นเข้มข้นจนน่ากลัว
เสียงโครมดังสนั่นกึกก้องขึ้น พลังงานสีน้ำเงินเจิดจ้าเริ่มรวมตัวกัน แผ่ลำแสงอันรุนแรงออกมา ทันใดนั้น พลังงานมหาศาลก็ถูกปลดปล่อย พุ่งทะยานไปตามลำต้นด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว
ชายหนุ่มพึมพำกับตัวเองเบาๆ ด้วยน้ำเสียงประหลาดใจเล็กน้อยว่า เกือบจะเผลอตัวกลับบ้านไปแล้ว หลังจากที่นั่งสมาธิอยู่แค่นี้ นี่เวลาผ่านไป 5 ชั่วโมงแล้วหรือนี่ ในห้วงมิติทางจิตวิญญาณอันเลือนลางนั้น ร่างกายของชิโรเนะเบาหวิว ล่องลอยอยู่ท่ามกลางกระแสเวทมนต์อันไร้ที่สิ้นสุด และจมดิ่งอย่างสมบูรณ์ในพลังที่เขาเพิ่งสัมผัสถึง
โลกรอบตัวชิโรเนะแตกสลายกลายเป็นทะเลพลังงานสีน้ำเงินเคลื่อมเจิดจ้า เขารู้สึกว่าจิตใจของตนเองกำลังแผ่ขยายออกไป เชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่ง ชิโรเนะคิดในใจว่าความรู้สึกนี้ช่างมหัศจรรย์ ราวกับว่าเขาได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ เสียงเสียดสีของพุ่มไม้ การเคลื่อนไหวของไส้เดือนในดินชื้น แม้แต่เสียงของรากไม้ที่ดูดซับความชุ่มชื้นทุกหยดอย่างขยันขันแข็ง ทั้งหมดก้องกังวานในจิตใจของเขาอย่างชัดเจน ราวกับบทเพลงแห่งชีวิต ความรู้สึกดื่มด่ำนี้รุนแรงเสียจน ชิโรเนะรู้สึกว่าแม้จะผ่านไป 5 ชั่วโมง เขาก็ยังไม่สามารถดื่มด่ำได้อย่างเต็มที่ ยืนอยู่ตรงข้ามเขา ภาพของอาจารย์ใหญ่อัลพีอัสมิลชกำลังเฝ้ามองอย่างเงียบงัน ใบหน้าชราของเขาเผยให้เห็นความจริงจัง และครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง ท่ามกลางความเงียบงัน เสียงของชิโรเนะดังขึ้นทำลายความสงบลง ถ้าเป็นไปได้
เขาพึมพำกับตัวเองว่า อีกโลกหนึ่งจะเปิดออก อีกโลกหนึ่งช่างเป็นการอธิบายที่เหมาะสมเสียจริง เมื่อหลุดพ้นจากห้วงความคิด ชิโรเนะก็ลุกขึ้น แบกแป้ม้าหนักอึ้งไว้บนหลังแล้วเริ่มเดินไป เอาล่ะ กลับบ้านกันเถอะฝีเท้าของเขายังก้าวไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอ ผสมผสานกับเสียงเคี้ยวขนมปังแห้งดังเอื่อยๆ สะท้อนก้องไปทั่วทิวทัศน์ยามเย็นอันกว้างใหญ่
ทันใดนั้นทางข้างหน้าถูกม้าขาวตัวใหญ่สองตัวขวางไว้ พวกมันกำลังก้มหน้าเล็มหญ้าอ่อนที่เหลืออยู่บนพื้น ชิโรเนะหยุดเดินด้วยความประหลาดใจ พลางนึกในใจว่าม้าขาวหรอ เมื่อใกล้ถึงบ้าน ภาพรถม้าหรูหราสีน้ำเงินเข้ม พร้อมรายละเอียดเคลือบทองระยิบระยับ ที่จอดเรียบร้อยทำให้เขาอดทึ่งไม่ได้ ชิโรเนะวางฟืนลงกับพื้น สายตาเต็มไปด้วยความสงสัยและสับสน รถม้านี่หรูหราจัง ที่บ้านมีแขกหรอ เขาถามตัวเองด้วยความสงสัยมากมายในใจ ชิโรเนะเดินตรงไปยังประตูหน้า เขาผลักประตูที่แง้มอยู่เบาๆ โผล่หน้าเข้าไปและส่งเสียงบอกว่า ผมกลับมาแล้วครับ
ดวงตาสีฟ้าครามของชิโรเนะเบิกกว้าง เปล่งประกายประหลาดเมื่อเขายืนนิ่งอยู่หน้าประตู เขารีรอเอ่ยปาก เสียงปนความประหลาดใจว่า พ่อ ในห้องไม้ที่อบอุ่น วินเซนต์กำลังนั่งอยู่ตรงข้ามกับแขกแปลกหน้าคนหนึ่ง บรรยากาศดูเป็นทางการกว่าปกติ เมื่อเห็นลูกชายกลับมา วินเซนต์เงยหน้าขึ้นพร้อมเสียงทุ้มอบอุ่นว่า กลับมาแล้วเหรอชิโรเนะ มานี่สิ มาทักทายคุณปู่หน่อย นี่คือรองผู้ดูแลตระกูลโอเกน ชายสูงวัยผมสีเงินหวีเรียบร้อย กับแว่นตาข้างเดียวสีทอง หันมามองเขา ใบหน้าของเขาดูเคร่งขรึม แต่ก็ยังคงเอ่ยปากอย่างสุภาพว่า ยินดีที่ได้พบเจ้า เรียกข้าว่าเทมูรันได้ไล่
เมื่อยืนอยู่ต่อหน้าชายชราผู้แต่งกายสุภาพ ชิโรเนะก็ก้มศีรษะลงด้วยความเคารพ ผมสีบลอนด์อ่อนของเขาทิ้งตัวลงปิดบังใบหน้า เด็กหนุ่มเอ่ยปากทำลายความเงียบ ยินดีที่ได้พบครับ ผมชื่อชิโรเนะครับ ชายผู้นั้นนามว่าเทมูรัน ตอบกลับด้วยน้ำเสียงอันเคร่งขรึมว่า ข้ามาที่นี่เพื่อพบเจ้า เมื่อได้ยินดังนั้น ชิโรเนะก็เงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาสีฟ้าครามของเขาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่า ตระกูลโอเจนเป็นขุนนางชั้นรองในอาณาจักร เหตุใดคนของขุนนางจึงมาตามหาข้ากันเล่า ขณะที่ชิโรเนะยังคงสับสน เทมูรันก็ยื่นมือออกไปอย่างกระทันหัน นิ้วมือที่หยาบกร้านแต่แข็งแรง จับคางของเขาบังคับให้เงยหน้ามองตรงไปที่ตน ชิโรเนะตกตะลึงกับท่าทางที่ไม่คาดคิดนี้โดยสิ้นเชิง เทมูรันก้มตัวลง ดวงตาที่เฉียบคมภายใต้แว่นตากรอบทองสำรวจทุกรายละเอียดบนใบหน้าของเด็กหนุ่ม ราวกับกำลังประเมินสิ่งของบางอย่าง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่เปี่ยมด้วยอำนาจว่าข้าขอดูหน่อยสิ เจ้าอ่านออกเขียนได้หรือไม่ เมื่อถูกจับแน่น ชิโรเนะลังเลเล็กน้อยภายใต้สายตาที่มองทะลุปลุโปร่งของคนแปลกหน้า แต่ก็ยังคงตอบเสียงอ้อมแอมว่า ผมพอจะอ่านออกบ้างตั้งแต่เด็กครับ
มือที่แข็งแกร่งของเทมูรันพลันกำแน่นที่ไหล่เล็กๆของชิโรเน่ทำให้เด็กชายสะดุ้งสุดตัวด้วยความประหลาดใจอย่างที่สุด ชิโรเน่ เสียงทุ้มต่ำและเคร่งขรึมของรองผู้ดูแลบ้านดังขึ้น เจ้าอธิบายได้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ สายตาของเทมูรันที่เฉียบคมหลังกรอบแว่นสีทองจ้องมองตรงไปยังเด็กชายอย่างพินิจพิเคราะห์ เขาดูเหมือนจะสังเกตชิโรเน่มานานแล้ว ข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีชื่อเสียงดี เทมูรันกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่ทั้งเหมือนจะชมเชยและซักถาม เป็นลูกชายของคนตัดไม้ แต่กลับรู้หนังสือ เจ้ายังเป็นเด็กดีอีกด้วย ทุกสิ่งเกิดขึ้นเร็วเกินไปจนชิโรเน่สับสนโดยสิ้นเชิง เขากล่าวติดอ่าง พยายามเรียกเสียงของตนเองกลับมาเพื่อขัดคำพูดของชายผู้นั้น เดี๋ยวก่อน แต่เทมูรันกลับเพิกเฉยต่อความตื่นตระหนกของเด็กชาย แววตาของเขาดูเข้มข้นขึ้น และตรงเข้าสู่ประเด็นหลัก เจ้ามีเจตนาจะทำงานให้กับตระกูลโอเกนหรือไม่
ชิโรเนะอุทานอย่างตกตะลึงว่าอะไรนะ ในตาสีฟ้าของเขาเบิกกว้าง ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน ตรงหน้าเขาเทมูรันยังคงสีหน้าเคร่งขรึม ดวงตาที่อยู่หลังแว่นตากรอบทอง มองทอดไปไกลๆ เขากล่าวอธิบายช้าๆว่า เราจะย้ายหนังสือออกจากห้องสมุดใหญ่ของตระกูลโอเจน มีหนังสือเกือบ10,000 เล่มทั้งหมด ในจำนวนนั้นมีเล่มสำคัญที่ต้องรวบรวมอย่างระมัดระวัง งานนี้จะกินเวลานาน2 ปี การขนส่งจะให้คนอื่นรับผิดชอบ แต่การคัดแยกจะทำโดยเราสองคนเท่านั้น เมื่อได้ยินเช่นนั้น ความตกตะลึงแรกเริ่มของชิโรเนะก็มาลายหายไปทันที ใบหน้าของเขาสว่างวาบ และเสียงกรีดร้องด้วยความตื่นเต้นก็ดังออกมาจากอก ห้องสมุด
ด้วยดวงตาสีฟ้าที่ฉายแววแห่งความหวังปะปนกับความกังวล ชิโรเนะเงยหน้ามองผู้ดูแลบ้าน เสียงของเขาแผ่วสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงแน่วแน่ว่า ถ้าที่นั่นคือห้องสมุดของตระกูลโอเกน ที่นั่นคงจะเต็มไปด้วยความรู้ที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับนักเวท เทมูรันตอบกลับด้วยน้ำเสียงทุ้มและหนักแน่น ใบหน้าของเขาคงความเคร่งขรึมไม่เปลี่ยนแปลง แว่นตาเลนส์เดี่ยวกรอบทองของเขากระพริบเล็กน้อยใต้แสงไฟ อย่างไรก็ตาม ผู้เดียวที่รู้เรื่องนี้คือครอบครัวของเจ้า หากหนังสือเหล่านั้นแม้เพียงเล่มเดียวรั่วไหลออกไป หรือแม้แต่ข่าวนี้แพร่งพรายออกไป ชีวิตของเจ้าและทั้งครอบครัวก็จะถูกพรากไปคำข่มขู่ที่โหดร้ายของเขา ดุจค้อนที่ฟาดลงมากลางบรรยากาศที่ตึงเครียดอยู่แล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้น ใบหน้าของวินเซนต์ก็ซีดเผือด เหงื่อเย็นผุดพรายบนหน้าผาก มือของเขากำแน่นเป็นหมัดวางอยู่บนโต๊ะไม้ มารดาของชิโรเนะที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็ไม่อาจซ่อนความตกใจและความวิตกกังวลอย่างสุดขีดที่ปรากฏบนใบหน้าของเธอได้เช่นกัน
สัมผัสได้ถึงความลังเลของสองพ่อลูก เทมูรันจึงเอ่ยขึ้น ดวงตาคมกริบมองทะลุปลุโปร่งถึงจิตใจของพวกเขา อ๋อ นี่สินะ เหตุผลที่พวกเจ้าดูวิตกกังวลนัก เทมูรันเริ่มพูด พลางยิ้มเย้ยหยัน เขาจัดเน็กไทโดยท่าทีวางอำนาจ เมื่อชีวิตพวกเจ้ากำลังถูกคุกคาม เราจะจ่ายเงินมากมายให้พวกเจ้า มันจะเป็นเงินที่พวกเจ้าไม่มีทางหาได้จากการล่าสัตว์ ดูเหมือนการดูแลลูกชายของท่านก็มีค่าไม่น้อยเลยนี่ คำพูดที่เต็มไปด้วยความดูหมิ่นเหยียดหยาม ราวกับเชื้อไฟที่จุดชนวนระเบิด วินเซนต์ผู้เป็นพ่อและนักล่า พุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างกระทันหัน ใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ เขากู่ร้องเสียงแตกพร่าด้วยความแค้นเคือง ข้าไม่ได้ทำตามคำขอของพวกเจ้าเพราะเงิน ข้าแค่อยากให้ชิโรเน่ของเรา
มือของเขาเท้าลงบนโต๊ะอย่างแรง เสียงทุ้มต่ำและเด็ดเดี่ยวเอ่ยขึ้น พรังพร้อมด้วยความหวังทั้งหมดของคนเป็นพ่อ เพื่อให้มันได้ทำตามความฝันของมัน เสียงหัวเราะเยาะหยันของเทมูรันทำลายความเคร่งขรึม เขามองลงไป แววตาหลังแว่นทองกรอบเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน ฮ่าฮ่าฮ่าคุณคิดอะไรลึกซึ้งอยู่หรือ อะไรนะ คุณคิดว่ามันจะมีอาชีพอย่างนั้นหรอ เลิกเพ้อฝันไปเถอะ ถ้าไม่ใช่เพราะเงิน แล้วทำไมคุณถึงขอให้ผมใช้งานลูกชายของคุณล่ะ วินเซนต์ไม่อาจอดกลั้นได้อีกต่อไป เขาฟาดกำปั้นลงบนโต๊ะอย่างแรง ตัวเอนไปข้างหน้า เขากู่ร้อง ใบหน้าฉายแววความโกรธแค้นและความสิ้นหวังอย่างแท้จริง เพราะคุณเคยบอกว่ามันอ่านหนังสือได้
เสียงของเทมูรันดังขึ้น สงบแต่แฝงด้วยความแหลมคม แน่นอน ข้าจำได้ว่าท่านพูดอย่างนั้น แต่ถึงแม้เขาจะอ่านหนังสือได้ ข้าก็ไม่สามารถควบคุมดูแลเขาได้อย่างสมบูรณ์ ท่านบอกว่าท่านอยากจะช่วยให้เขาทำตามความฝันของเขา หรือว่าท่านโกหกลูกชายของท่านแบบนี้ คำกล่าวหาที่เผ็ดร้อนนั้น เหมือนมีดที่ปักตรงเข้าสู่หัวใจของวินเซนต์ใบหน้าของนายพรานผู้กรำศึกพลันแข็งทื่อ เหงื่อเย็นผุดพรายบนหน้าผากที่ย่นยู่ ความมืดมิดราวกับกลืนกินเขา หวนรำลึกถึงวันวานในวัยเยาว์ชิโรเนะกำลังอ่านหนังสือหรือ
ใต้แสงอันนุ่มนวล ชิโรเนะกำลังนั่งจดจ่อพลิกอ่านหนังสือทีละหน้า วินเซนต์เฝ้ามองลูกอย่างเงียบงัน จมดิ่งในห้วงความคิดที่ซับซ้อน ในตอนแรก โอลิน่าสอนชิโรเนะเพียงไม่กี่คำเพื่อความสนุก แต่ไม่คาดคิด หลังอายุ 6 ขวบ เด็กชายก็เริ่มหาหนังสือมาเรียนรู้เอง เขาทั้งดูฉลาดและน่ารัก แต่ที่สำคัญกว่านั้น เขายังฉลาดมาก ความคิดของวินเซนต์พลันอัดเหไปในทิศทางอื่น หนักอึ้งและมืดมิดยิ่งกว่า ความคิดอันน่าสะพรึงกลัวเล็ดลอดเข้ามาในใจเขาทำให้เขาอดที่จะขนลุกไม่ได้ ไม่แน่ เด็กคนนี้อาจมีสายเลือดขุนนางอยู่ในตัว ถ้าหากขุนนางเป็นคนเลี้ยงดูเขาแทนพวกเราแล้วล่ะก็ เขาก็คงได้ไปโรงเรียนแล้ว
วินเซนต์ยกมือขึ้นปิดหน้า นิ้วมือสั่นเทาแนบแน่นขมับด้วยความทรมานใจ เขากัดฟันพยายามขับไล่ความคิดผิดบาปที่กำลังรบกวนจิตใจตนเอง ไม่ ฉันกำลังคิดบ้าอะไรอยู่นี่ ชิโรเนะเป็นลูกชายของฉันนี่นา เขากล่าวกับตัวเอง เสียงในใจเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ลูกชายของนายพรานก็ต้องเรียนรู้วิธีทำงานบนภูเขาอยู่แล้วสิ ความทรงจำหลั่งไหลเข้ามา พาเขากลับไปยังป่าที่อาบไหลด้วยแสงอาทิตย์ยามอัสดงสีทองอาราม ท่ามกลางใบไม้เปลี่ยนสีที่งดงาม ชิโรเนะตัวเล็กๆกำลังออกแรงสุดกำลัง สองมือกำเลื่อยขนาดใหญ่แน่น ชักเลื่อยไปมาบนลำต้นไม้ขนาดยักษ์ที่ล้มลง เด็กน้อยดูโดดเดี่ยวและบอบบางเหลือเกิน ท่ามกลางธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ การเลื่อยแต่ละครั้งช่างยากลำบากเหลือเกิน แต่เมื่อชิโรเนะเริ่มงานบนภูเขา เด็กน้อยก็หมดแรงอย่างรวดเร็ว ผมสีทองอารามเปียกชุ่มด้วยเหงื่อ แนบติดกับหน้าผากและโหนกแก้ม
วินเซนต์กุมศีรษะ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวในพื้นที่สีแดงฉานที่วุ่นวาย ราวกับจิตใจของเขากำลังกรีดร้อง ข้ากลัวมาก เขาคิดในใจ เสียงของเขาจางหายไปในความคิดของตัวเอง ในที่สุดข้าก็แค่เลี้ยงดูเด็กคนนั้น ให้กลายเป็นลูกชายของคนตัดไม้คนหนึ่งเท่านั้นเอง ภาพความทรงจำเมื่อครั้งแรกที่วินเซนต์พบเทมูระ เขาทรุดตัวคุกเข่าลง ท่านต้องการสามัญชนที่อ่านออกเขียนได้หรือขอรับ ด้วยความกระตือรือร้นทั้งหมด เขากล่าววิงวอน เสียงเต็มไปด้วยความหวังและเร่งร้อน ได้โปรดเถิดขอรับ ท่านโปรดใช้ลูกชายของข้าเถิด เด็กคนนั้นอ่านหนังสือมาตั้งแต่ยังเล็ก และเขาก็ฉลาดมากด้วยขอรับ
เสียงของวินเซนต์แตกสลายเป็นสะอื้นไห้ น้ำตาร้อนเผาไหลอาบใบหน้ากร้านของนายพราน เขาทรุดลงแทบจะล้มทั้งยืน ถ้อยคำจุกอยู่ในลำคอ ก่อนจะปะทุออกมาเป็นเสียงอ้อนวอนอันรวดร้าว แต่ได้โปรดเถิดท่าน ช่วยปล่อยให้เด็กนั่นได้อ่านหนังสือสักสองสามเล่มเถอะ ผมไม่ต้องการเงิน หากรู้ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น ผมคงไม่ร้องขอแบบนั้นเลย คำพูดของเขาดังกังวาน เต็มไปด้วยความสำนึกผิด และความโกรธเคือง ราวกับการกล่าวโทษการตัดสินใจ ที่เขาเคยคิดว่าถูกต้องที่สุดสำหรับลูกชายของเขา เทมูรันเพียงแค่เงียบฟัง นัยน์ตาคมกริบภายใต้แว่นตาข้างเดียว ไม่เผยความรู้สึกใด ๆ ออกมาเลย
อากาศในบ้านหลังเล็กกลายเป็นข้นคลัก หนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก วินเซนต์รวบรวมกำลังทั้งหมด ตะโกนด้วยเสียงแหบแห้งด้วยความเจ็บปวดและขุ่นแค้นว่า ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้